ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีนะครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu เดี๋ยวคลิปนี้เรามาสุ่มตู้หอมหมื่นลี้สีทองกันนะครับ โดยที่ก็เราก็จะเอาประมาณ แปด ดาวเหมือนตอนกรณีน้องส้มเลย แล้วก็ตอนที่มันขึ้น ห้า ดาวมันน่าจะมีแพ็คเหมือนกัน เดี๋ยวผมก็ไปดูว่าเอ้ยเราจะเติมไหมหรือเติมแล้วมันจะคุ้มไหมนะครับ let's go รอบนี้นี่สีเหลืองผมหวังไงหวัง Mystic ตอนนี้เรายังเหมือนเดิมนะ Mystic นักธนูแล้วคาเมเลียเป็นสามตัวที่เรายังไม่ตัน เออใช่แต่ผมมีดาวอยู่นี่ว่าผมขออัพดาวมันก่อน น่าจะขึ้นสองได้เลยนะ
ในเรื่องการทำ
ตัวนี้มีติดไว้ประมาณหนึ่งนะครับ อืม ขึ้นหนึ่งดาวไปก่อนเรียบร้อยครับ
ข้าแล้วก็มีน้ำใจ
สองดาวต่อ
กลิ่นช่วยทำให้จิตใจสงบลงได้
อ่าสองดาวติดไว้ครับ ต่อไปมุ่งสู่ดาวที่สาม let's go ตอนนี้คือไป อุ้ยแสงจันทร์ กดได้เพชรรัวๆเลยนะ เฮ้ย ต่อครับ โอ้โห ยังไม่มาเว้ย อ่า เร็วมากเลยนะ สามดาวเร็วมาก ขอห้าดาวเร็วๆหน่อยผมยัง
อยากจะใส่กลิ่นที่ทำให้
ผมอ่านคลิปนี้ต่อจากตอนสุ่มน้องตัวสีส้มผมยังจุกอยู่เลย
เปี่ยมไปด้วยความทรงจ
จุกกับ Burning Spike โอ้ย โอ้โหเฮ้ย ใช้ได้ว่ะใช้ได้ ขอทีทีอย่างเงี้ย เอ้ย ตกใจนึกว่าจะอีกสักตัวหนึ่ง พาคาเมเลียมาหน่อยสักตัวหนึ่งผมจะได้คาเมเลียสักตัวหนึ่ง คือถ้ามันพาคาเมเลียมาสักสองตัวเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่ผมจะจบตู้คาเมเลียด้วยการขึ้นห้าดาวได้อยู่นะ เออ ถ้าห้าดาวได้หลังจากนั้นมันสบายแล้ว แต่ต้องผมว่าต้องสักสองตัวผมถึงจะลุ้นขึ้นง่ายหน่อย หมายถึงว่าโดยที่เติมไม่เยอะมาก คือถ้ามันเติมเยอะมันกี่ดาวก็ขึ้นได้แหละ แต่ถ้าเติมไม่เยอะมากเออแล้วมันขึ้นห้าดาวได้เนี่ยก็โอเค ก็โอเค แต่ตอนนี้เริ่มไม่โอเคละ หายไปไหน เอ้ย หนีไปไหนแวะ เอ้ย เมื่อกี้ก็ถี่อยู่นะ เอ๊ะ เอ๊ะ โอเคโอเค มาอยู่ มาอยู่ ตกใจ ตอนนี้ก็สี่ดาวแล้วครับ
ำให้กลิ่นมีพลังสุด
สบายบืย
มีเรื่องราวซ่อนอยู่มากมาย
งัดต่อเลยครับ สิบจุดที่ยากนี้ขอสักสามตัวสักรอบนึงให้มันจบๆไป การที่มันหมดเพชรน้อยมันก็ดีนะ เออ เราจะได้เก็บไว้ตู้ตัวใหม่ๆอะไรเงี้ย เพราะไม่รู้ปีนี้จะมี epic กี่ตัว เพราะว่าตอนที่อัดคลิปนี้มันคือ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนใช่ไหมครับ ก็เข้าเดือนธันวา เดือนธันวาน่าจะมีอีกสัก ผมว่าน่าจะมีสักตัวหนึ่ง เพราะว่าตอนที่คลิปนี้ ตอนที่ตู้นี้หมดอ่ะ มันคือขึ้นธีมอัปเดตใหม่ หรืออาจจะเป็นธีมเดิม part สอง มันน่าจะมี epic อีกสักตัวหนึ่ง เราก็ต้อง อุ้ย โอ้โห มาว่ะ หนึ่งตัว เราก็ต้องเผื่อทรัพยากรเพชรในการสุ่มตัวนั้นด้วยนะครับ น่านะ ผมว่าปีนี้น่าจะมีอีกสักตัวหนึ่ง เป็นอย่างน้อย สองตัวจะยากหน่อย แต่ผมว่าปีหนึ่งน่าจะมีโอกาสที่จะมีนะ เออ มีใหม่อีกตัวหนึ่ง โอ้ย นักธนูมิส นักธนู Mystic Camel ไม่มาเลยอะ ไอตัวที่ตันขยันมาจังแสงจันทร์อะไรเงี้ย มาบ่อยบ่อย นะครับ ต่อครับต่อ โอ้ได้หินมิสซิ่งมาสองก้อน จะขึ้น จะขึ้น โอ้ยดราก้อน ตัวนี้ก็ตัน ไอ้ตัวนี้ก็มาบ่อย รออยู่นะ รอดราก้อนสับปะรดอยู่นะครับ อุ้ยมาอีกหนึ่ง อุ้ย โอ้ยรอบนี้ผมว่าสำหรับผมนะ เลทตัวสีทองผมน่าจะดูดีกว่าตัวสีส้มนะ
ข้าตั้งใจ ในเรื่องการทำขนม
แหม แล้วผมก็เหลือดาวตัวสีส้มไว้เผื่อตอนสุ่มตู้สีทองแล้วมันออก
ต่อไปเอง
ตอนนี้ไม่ออกเลยว่ะ อ่ะ ต่อครับ แต่เราก็ใกล้น่าจะใกล้ขึ้นหนึ่งดาวอยู่นะ นี่ไงขึ้นได้แล้ว หาแวะไปขึ้นหนึ่งดาวกันสักหน่อยหนึ่งดาวปลุกพลังนะครับ
ถึงสมัยเรียนเลย
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ทำเวลาค่อนข้างเร็วเพราะว่า มัน มันไม่มีเวลาให้เสียใจเออแม่งเฮ้ยคำพูด <laughs> เหมือนจุดสื่อเลย <laughs> ชอบคำนี้มากเลยนะเออ
ปรุงกลิ่น
ไม่มีเวลาให้เสียใจ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเข้าสนาม อย่างฮาเลย โอ๊ย กดผิด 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 กดผิดนะครับ แล้วผมทวนนิดนึงนะ บางคนอาจจะไม่รู้นะ ผมเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ ดาร์กโกโก้นะ เออ เซิร์ฟเพียวไม่ได้เล่นแล้วนะครับผม ส่วนเหตุผลนี้จะเคยพูดในคลิปไหนได้แหละ ลืมไปแล้ว อ่ะ ต่อครับ อุ้ย โอ้โห เซริลี่ ตัวนี้ก็ตันแล้วเหมือนกัน แต่เซริลี่ผมไม่อะไรมาก เพราะว่าตอนนั้นผมก็ใช้หลักการที่ว่า เอ้ย เราจบอีเวนต์โดยที่ไม่ตันอ่ะ หมายถึงว่าเหลือดาวไว้ประมาณหนึ่งแล้วก็สุ่มจากได้ตู้ข้างนอก จากนั้นจากนี้มาจนตันอะไรประมาณนั้น อุ้ย โอ้โห ดอกท้อเลยว่ะ รวมตระกูลดอกปะเนี่ย น่าจะขึ้นเจ็ดดาวได้ไหมใช่ไหม ขอไปขึ้นเจ็ดดาวก่อน เจ็ดดาว เจ็ดดาว เอาสักแปดละกัน
ข้าเป็นนักปรุงกลิ่นที่มีฝีมือไม่เบาเลย
แต่ภาพรวมเนี่ยเหมือนตู้ดอกไม้ผมอาจจะหมดไม่เยอะนะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสุ่มเสร็จเดี๋ยวผมไป รวม รวมทั้งหมดก่อน อ่า ต่อครับ โอ้โห อาจจะเริ่มหมดเยอะแหละ <laughs> ไม่ดีเราหมดไม่เยอะ เพราะว่าตัวสีส้มเราไม่ได้เอา เราไม่ได้เอาตันไง เราแค่แปดดาวนะครับผม ซึ่งแปดไปสิบมันก็ใช้หินประมาณนึงนะ มันก็ใช้เท่าไหร่นะ หกสิบห้าสิบปะวะ ร้อยสิบก้อนนี่ก็เยอะอยู่นะ เหมือนขึ้นสี่ไปห้าเลยอ่ะ อู้เทพอัศนี อ่ะไม่เป็นไร เฮ้ยใกล้จะขึ้นแปดดาวแล้วครับ สาม สองสามก้อนอ่ะ อีกหนึ่งก้อน โอเค พอดีกว่า
การกำจัดสิ่งเจือปนและร่องรอย
เท่ากับว่าผมประกอบการตอนนี้ถ้าต่อจากตอนที่ผมอ่านน้องส้มเนี่ย ตอนที่ผมอ่านตอนนั้นมีเพชรรวมรวมพื้นตัดอะมูลค่าประมาณ
ร่องรอย
หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน แล้วก็มีคลิปแรกที่สุ่มก็เป็น หนึ่งจุดหนึ่งหก หนึ่งจุดหนึ่งหก ผมโดนไปประมาณ สี่แสนห้าหมื่น นะ กับสองตัวนี้นะครับ สองตัวรวมกันได้ สี่แสนห้าหมื่น ได้ดาวที่ประมาณ แปด ดาว อาจจะมีได้จากตอนสุ่มคาเมเลียบ้าง แต่ก็น่าจะตัวนึงมั้ง อ่ะก็ประมาณนี้นะ แปด ดาว สองตัวโดนไป สี่แสนห้าหมื่น เฉลี่ยตัวละ สองแสนสองหมื่น แต่อันนี้คือมันไม่ใช่ขึ้นสิบดาวไงถ้าขึ้นสิบดาวผมว่าถ้าจะจบตัวละ สามแสน ก็ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ทั่วไปนะ ผมไม่คิดว่าพอมาพอมาวิเคราะห์เป็นตัวเลขแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าดวงดีนะ เพราะว่าตัวละ สามแสน สำหรับผมคือมาตรฐานมากเลยอะสำหรับตัวของ Epic ในกรณีขึ้นสิบดาวไง แต่อันนี้เราขึ้นแปดดาวมันก็เลยดูตัวเลขน้อยหน่อย แต่ถ้าเทียบบัญญัติตายาง ผมว่าก็น่าจะประมาณตัวละ สามแสน แหละ ด้วยดวงผมประมาณเนี้ย ถ้าผมจะไปต่อนะ แต่ผมไม่ไปต่อ แค่จะต่อก็ต่อ แต่ผมไม่ต่อนะครับผม อ่ะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ